ลดราคาให้ สามแสน บาทค่ะสำหรับน้อง Civic FE คันนี้นะคะ จากป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เมย์ขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้มาชม body รถก่อนเลยนะคะ ว่าสภาพเขาใหม่ clean clean ไหม ต้องบอกก่อนว่าที่ร้านเนี่ยเราคัดรถตั้งแต่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วดูสภาพ body เขานะคะ ตัวน็อตไม่มีขยับนะคะ และดูโลโก้อะไรยังอยู่ครบเลย จุดแต้มสียังอยู่ครบ รถไม่มีชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนรับประกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันดีกว่าว่าตัว e:HEV นะคะเบนซินนะคะสลับไฟฟ้าคันนี้นะคะเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากที่พวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction paddle shift มีมาให้ด้วย cruise control adaptive cruise control นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ lane watch ก็มีมาให้ แอร์เขาก็เป็นแอร์แบบ dual zone นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าออปชันให้จัดเต็มนะคะ ในส่วนของตัวเบาะปรับระดับไฟฟ้าแล้วเลขไมล์เขาอยู่ที่เท่าไหร่ เลขไมล์เขาอยู่เพียงแค่ หกหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ ทุกคนเลขไมล์ก็คือค่อนข้างน้อยเลย คันนี้น้องเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาดูที่นั่งฝั่งทางผู้โดยสาร ที่นั่งฝั่งทางผู้โดยสารเขานะคะ คันนี้ให้มาพร้อมกับแอร์หลังด้วย แล้วก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย ที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังล่ะ ลืมบอกไปคันนี้เขามี wireless charge ให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ไม่ได้พกสายชาร์จไปเนี่ยเขามีให้ด้วย ส่วนด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระเขาก็ Civic เลยนะคะ ก็กว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ได้มีตัวยางอะไหล่ให้แล้ว แต่ว่าจะมีที่ปะยางฉุกเฉินให้นะคะ ใครอยากได้น้องเป็นเจ้าของนะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนแบบฟรีดาวน์เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และออกรถกับเมย์วันนี้แค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองทุกคน ถ้าเกิดสนใจเบอร์โทรศัพท์เมย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ห้า สาม สาม แอดเบอร์ขึ้นไลน์นะคะ ใครชอบคลิปนี้เมย์ฝากกดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย